เช็คด่วนเงินดิจิทัล 10,000 บาทโอนเข้าบัญชีธนาคารได้ไหม นายเผ่าภูมิโรจนสกุลรองเลขาธิการพรรคเพื่อไทยกล่าวถึงความคืบหน้าโครงการดิจิทัลวอลเล็ต หรือเงินดิจิทัล 10,000 บาทผ่านรายการเรื่องเล่าเช้านี้ว่าเงินดิจิทัล 10,000 บาท หรือโครงการดิจิทัลวอลเล็ตจะเริ่มในปี 2567 เป็นระบบการชำระเงินแบบใหม่ที่พัฒนาขึ้นมา ต้องใช้เวลาทำระบบทดสอบระบบความมั่นคงความปลอดภัยเสถียรภาพ และการจัดสรรงบประมาณโดยประเมินว่าจะต้องดำเนินการภายในครึ่งปี 2567 เพื่อให้ทันในช่วงเทศกาลสงกรานต์สำหรับประเด็นที่หลายคนสงสัยว่าเงินดิจิทัล 10,000 บาทนั้นจะมีวิธีใช้อย่างไร โอนเข้าบัญชีธนาคารได้หรือไม่ นายเผ่าภูมิระบุไว้2กลุ่มคือ กลุ่มที่มีโทรศัพท์มือถือหรือสมาร์ทโฟนจะต้องดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน จากนั้นใส่หมายเลขบัตรประชาชนและเงินดิจิทัลจะขึ้นมาอัตโนมัติ จากนั้นก็นำไปใช้จ่ายได้ส่วนกลุ่มที่ไม่มีโทรศัพท์มือถือหรือสมาร์ทโฟนให้ใช้บัตรประชาชนควบคู่กับ QR Code ไปใช้จ่ายได้ ตัวบัตรจะผูกกับบัตรประชาชนของผู้ที่เอามาซื้อและตัดบัญชีที่สำคัญเงินดิจิทัล 10,000 บาท จะเข้าไปอยู่ในบัญชีดิจิทัลวอลเล็ตไม่ได้เข้าบัญชีออมทรัพย์ของธนาคาร ฉะนั้นไม่สามารถกดเงินได้เพราะเป็นวงเงินคนละกระเป๋า นอกจากนี้นายเผ่าภูมิการจัดสรรงบประมาณที่จะนำมาดำเนินการดิจิทัลวอลเล็ตหรือเงินดิจิทัล 10,000 บาทว่ามาจากภาษีที่เพิ่มขึ้นจากขนาดเศรษฐกิจที่ใหญ่ขึ้น ภาษีที่เกิดจากการหมุนเวียนในโครงการนี้ทั้งภาษีมูลค่าเพิ่มและภาษีนิติบุคคล รวมถึงการจัดสรรงบประมาณซึ่งเราศึกษาจากหน่วยงานที่ดูแลเรื่องนี้แล้ว และไม่จำเป็นต้องกู้เงินเพิ่มจากโครงการนี้แม้จะต้องใช้เงิน 5.6 แสนล้านบาท ทั้งนี้ตัวระบบเงินดิจิทัล 10,000 บาทหรือดิจิทัลวอลเล็ตสร้างโดยรัฐบาลไม่เกี่ยวกับเอกชน อาจจะมีการจัดซื้อจัดจ้างหรือให้หน่วยงานภาครัฐเป็นตัวทำต้องดูความเหมาะสมถึงความเป็นไปได้ และต้องมีการประสานกันพอสมควรระบบจะถูกสร้างโดยรัฐบาลไทย เป็นโครงสร้างพื้นฐานด้านดิจิทัลที่ทิ้งไว้ให้กับประเทศนี่ไม่ใช่เหรียญที่ออกโดยเอกชน เหมือนสิทธิ์การใช้เงินมองข้างหน้าเหมือนแอปพลิเคชันเป๋าตัง มองข้างหลังคือเทคโนโลยีที่ทำผ่านระบบบล็อกเชนไม่ใช่คริปโตหรือบิตคอยน์